เปิดตำนานพญาวานรวัดเขาหน่อ ชาวบ้านยันมีจริง เปิดตำนานพญาวานรวัดเขาหน่อ หลังจากที่มีกระแสข่าว และมีคนได้บันทึกภาพลิงบนยอดเขาหน่อ พื้นที่ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ จนเป็นที่สนใจกับชาวบ้านทั่วไป หลังจากที่มีข่าวออกไปนะคะ ในพื้นที่วัดเขาหน่อ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันว่าพญาวานรที่วัดเขาหน่อมีจริงค่ะ แต่มีคนเห็นไม่บ่อยครั้งนัก จะออกมาช่วงเช้าและช่วงเย็นเท่านั้น เผยสมัยก่อน ฝูงลิงอาศัยอยู่แต่บนยอดเขาค่ะ มีหลวงพ่อแนมอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาหน่อ ลั่นระฆัง จึงจะลงมาให้เห็น จากการที่ได้ยินได้ฟังชาวบ้านพูดให้ฟังว่าสาเหตุที่ลงมาให้เห็น อาจจะเนื่องจากมาช่วยบริวารที่ขาดอาหาร เนื่องจากภัยแล้งในปีนี้ทำให้อาหารในพื้นที่เหลือน้อย หลังจากที่มีกระแสข่าว และมีคนได้บันทึกภาพลิงบนยอดเขาหน่อพื้นที่ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ และมีคนในพื้นที่ระบุเป็นพญาวานร เนื่องจากเป็นลิงขนาดใหญ่กว่าลิงพันธุ์แสมปกติธรรมดาทั่วไป จนเป็นที่สนใจนะคะกับบุคคลโดยทั่วไป ตามที่มีข่าวได้เสนอไปแล้วนั้นนะล่าสุด มีผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านถึงพญาวานรบนยอดเขาหน่อ ชาวบ้านยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามีจริงค่ะ บางรายเห็นช่วงที่จะมีการจัดงานเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ 5 ที่ชาวบ้านแดนจัดกันมานานอย่างต่อเนื่อง แต่ในปีนี้ออกมาเห็นบ่อย จนมีคนมาถ่ายภาพไว้ได้ ทำให้ได้รับความสนใจจากประชาชนโดยทั่วไป ต่างทยอยเดินทางมาเที่ยว เพื่อพิสูจน์พญาวานรแห่งวัดเขาหน่อ ตามตำนานเล่าต่อกันมาค่ะ จากการเปิดเผยของนายสมควรจันเชย ชาวบ้านที่ขายของอยู่บริเวณดังกล่าวระบุว่า ตนเองนั้นขายของอยู่บริเวณดังกล่าว เคยเห็นสมัยหลวงพ่อแนม เกจิอาจารย์ชื่อดังของนครสวรรค์ยังอยู่ ลิงตัวดังกล่าวจะลงมาหยิบอาหารก่อนลิงตัวอื่นๆ และเมื่อหลวงพ่อมรณภาพ ก็ไม่เห็นลิงตัวดังกล่าวอีกเลย มาทราบอีกทีก็ตอนเป็นข่าวแล้ว แต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าลิงดังกล่าวเป็นพญาวานรที่หลวงพ่อแนม เกจิชื่อดังเลี้ยงไว้สมัยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ สำหรับพญาวานรที่เป็นข่าวมีลักษณะพิเศษคือ ตัวจะโตกว่าในฝูงทุกตัวและโตกว่าลิงเพศผู้ที่เป็นจ่าฝูงโดยทั่วไปด้วยค่ะ ซึ่งนานๆครั้งหรืออาจจะหลายๆปีจะมีคนเห็น นางกิมเลี้ยงอยู่ยอด ชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ อายุ 61 ปี ซึ่งอาศัยอยู่ห่างจากเขาหน่อเพียง 100 เมตร ระบุว่า ตนเองนั้นเกิดและอาศัยอยู่ที่เขาหน่อมานานกว่า 60 ปี ทราบตำนานของพญาวานรจากยายและแม่มาโดยตลอดว่ามีอยู่จริง โดยทราบว่าพญาวานรที่เป็นข่าวนั้น เป็นลิงที่มีลักษณะพิเศษ คือตัวจะโตกว่าลิงในฝูงทุกตัว และตัวโตกว่าลิงเพศผู้ที่เป็นจ่าฝูงทั่วไป ซึ่งนานๆครั้งหรืออาจจะหลายๆปี จะมีคนเห็นและนำมาเล่าสู่กันฟัง โดยสมัยก่อนเมื่อประมาณ 40-50 กว่าปีที่ผ่านมา ฝูงลิงดังกล่าวจะเป็นฝูงลิงเล็กๆ มีเพียงประมาณ 100 ตัวเศษๆเท่านั้น ซึ่งจะไม่ลงมาจากเขามาหากินด้านล่าง แต่ถ้าใครอยากจะเห็นฝูงลิงดังกล่าว หลวงพ่อแนม อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาหน่อ ก็จะตีระฆังและฝูงลิงบนเขาก็จะลงมาให้ชาวบ้านได้เห็น และก็มีบางครั้งที่พญาวานรก็ลงมาด้วย แล้วก็กลับขึ้นเขาไปค่ะ แต่ในปัจจุบันมีฝูงลิงบนเขานับหมื่นๆตัว และลงมาหากินบริเวณลานวัด และพื้นที่ใกล้เคียงทุกวัน และไม่มีใครเห็นพญาวานรอีกเลย จนมีเจ้าหน้าที่เทศกิจถ่ายภาพไว้ได้ตามข่าว ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นพญาวานรตัวที่ถูกเล่าขานในตำนานค่ะ